สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนผู้อยู่ไกลบ้านเด้คิดฮอดลูกฮอดเต้าบ่น้อเนาะ คิดฮอดพ่อฮอดแม่เฮาบ่ ซะมาคิดฮอดหลายแท้คิดฮอดลูกฮอดเต้าคิดฮอดพ่อฮอดแม่ คิดเบิ่งแหน่เมืองมือก็นอนบ่หลับคิดนำลูกนำเต้าบางมื้อก็นอนบ่หลับเนาะ มาไกลบ้านไกลเมืองเพิ่นคักให้ มาอยู่นำเพิ่นอยู่ต่างบ้านต่างแดน คิดนำลูกนำเต้าหลาย คันเฮ็ดการเฮ็ดงานไปก็ยังลืมเวลอกเวลาไปแหน่ ยังลืมหั้นลืมนี่ไปอยู่เนาะ ยายสวยก็มาได้หลายปีแล้ววะมาอยู่นำมาอยู่เมืองนอกก็ได้ อยู่ได้ เจ็ดแปดปีแล้วล่ะแต่ก็ยังบ่ได้เว้าภาษาเพิ่นเก่งคือบ้านเพิ่นดอกเรียนหนังสือก็เลยเรียนน้อยๆบ่ได้เรียนหลาย เรียนเพาะน้อยๆบ่ได้เรียนหลายคือเพิ่นผู้เพิ่นคนเรียนเก่งเพิ่นก็เก่งเพิ่นก็ได้เฮ็ดงานดีเฮ็ดงานเป็นผู้ช่วยพยายามบอกชาวบ้านผู้เพิ่นเรียนเก่งผู้หนังสือเก่งผู้เพิ่นอันนี้เนาะ ผู้บ่เฮาบ่มีความรู้เฮาก็เรียนเฮาก็เฮ็ดงานไป ทำความสะอาดนำบ้านนำเรือนนำอั่น อพาร์ตหม้องอพาร์ตเมนต์ไปเนาะ ผู้เพิ่นเรียนเก่งเพิ่นที่อ่านหนังสือเขียนออกเขียนได้เพิ่นก็ดีหลายแต่เรานั้นเรียนเก่งบ่เท่าเพิ่นสู้เพราะมันมันบ่ได้ตั้งใจเรียนเราเฒ่ามาแล้วเราก็สมองเราก็บ่มีความจำเนาะเฒ่า <laughs> เฒ่ามาหลายหลายแล้วก็ความจำก็บ่มี เรียนเรียนอ่านอ่านไปแล้วอ่านไปแล้วบ่พอโดนก็ กลับมาอ่านอีกก็ยังลืมอีกโอ้ยเนาะ ทั้งซ้ำทั้งมันก็บ่แม่นภาษาบ้านเราพร้อมเนาะ เรียนก็ได้ ภาษาบ้านเพิ่นเรียนก็สินี่เรียนก็สิได้อ่านกอไก่กอกาบ้านเพิ่นได้ก็โอ้ย เรียนจนว่าเมื่อยลบแล้วตลบแล้วตลบอีก คันเราเรียนพอได้รู้งูว่าปลาพอได้เว้านำอั่น ผัวเมียกันยังพอรู้ภาษาแล้วเว้าผัวภาษาผัวเมียเนาะเว้าจั่งใดมันก็รู้เรื่องกันดอกภาษาผัวเมียน่ะเราก็ยามเราสิไปเว้านำผู้อื่นนี่ที่เราเว้าก็บ่รู้เรื่อง บางเที่ยเราก็เว้าบ่รู้เรื่องนำเพิ่นเราก็เว้าฟังออกเป็นบางคำเพิ่นออกไปทุอั่นคำแหน่ ผู้เพิ่นเรียนเก่งเด็กน้อยเด็กเล็กเพิ่นสมองเพิ่นยังดีอยู่เพิ่น เพิ่นก็เรียนได้ง่ายเพิ่นก็จำความจำเพิ่นดีเจ้าของน่ะเฒ่าแล้วความจำบ่ดีสมองเต็มไปหมดแล้ว เต็มไปหมด ถ้าเฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานอันนี้ล่ะเฮ็ดน้อยน้อยเฮ็ดงานนำเพิ่นน้อยน้อยบ่ได้เฮ็ดหลายคือเพิ่นแล้วซุมื้อนี้ เฮ็ดมารับ จ๊อกมาแจ๊ะไป ท่าแต่เก็บผลไม้พู้นล่ะเก็บผลผลไม้แหน่เฮ็ดงานเป่างานป่าแหน่เฮ็ดไป ว่าฮอดหน้ากลับบ้านก็พอได้กลับบ้านพอมีค่าเครื่องบินกลับบ้านนำเพิ่น คิดฮอดลูกฮอดเต้าก็ได้แค่คิดฮอดอะมันซุมื้อมันโคโรอ่าโรคโคโรนาเนาะมันหลายหลายไปไสก็ไปยากยากยากบ้านอยู่แต่บ้านหลายสมองว่างบาดนี้ เบิ่งขอกเบิ่งข่าวไปก็แล้วบาดนี้เบิ่งไปเบิ่งจนว่าบ่มีสิหม้องสิเบิ่งจักสิไปเบิ่งไสแหน่ เบิ่งไปทั่วทีปทั่วแดนเบิ่งไปจักข่าวใดข่าวใดแหน่ก็เบิ่งจนว่าเมื่อยตาจนว่าเปียกโอ้ยบางเที่ยก็น้ำ ปวดตาปวด หูปวดตาพู้นล่ะ เบิ่งข่าวจิพัดข่าวจักแม่นข่าวหยังแหน่โอ้ยข่าวเบิ่ง เบิ่งข่าวลุงพลแหน่ก็เบิ่งหลายหลายก็จนว่า กว่าสิเบิดข่าว กว่าสิเบิ่งเบิดซุช่องบาดนี้ ไปเบิ่งข่าวอั่น หนูดา อ่า หนูมุกดาบ่หนูมุกดาอั่น ไกลบ้านบ่เออพออั่นฟังเนาะไปฟังได้อยู่หั้นล่ะเพราะเพิ่นคุยเพิ่นก็มีความสุขเนาะเพิ่นเว้าข่าวเพิ่นก็มีความสุขเราก็เห็นเพิ่นเว้าข่าวเราก็มีความสุขนำเพิ่นโอ๊ยจั่งแม่นเพิ่นมีความสุขเนาะว่า เห็นเห็นเพิ่นมีความสุขเราก็ยิ้มเพิ่นเว้าไปเพิ่นข่าวไปเพิ่นก็หัวไปเราก็หัวนำเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็หัวนำเพิ่นโอ๊ยจั่งแม่นเพิ่นข่าวดีให้ดอกเพิ่นเว้าดีข่าวดีเว้านัวหัวม่วนให้ ไปเบิ่งข่าวไปเบิ่งแต่ละช่องละช่องก็เบิ่งไปเบิ่งถูกเปิดไปเบิ่งพ้อช่องอื่นก็ด่าแต่กันอ้าวด่ากันเรื่องหยังอีกน้อบัดนี้ว่า เปิดเบิ่งช่องก็ด่ากันไปเอ้าเปิดไปเบิ่งช่องนี่ก็ด่ากันอ้าวดอกคือด่ากันด่าเป็นหยังอีน้อคือด่าแต่กันแท้น้อว่า ด่ากันก็ด่าซื่อๆเด้อด่าก็หั้นอย่าด่าออกพี่ออกพ่อออกแม่กัน เว้าม่วนๆกันด่าม่วนๆด่าม่วนๆด่าให้มีความสุข ด่าให้มีนี่ ด่าให้มีศีลด่ากันอย่าเว้า ให้กันเจ็บๆปวดๆด่ากัน ด่ากันบัดถ้าเรากลับมาหากันอีกมันสิบ่ได้ มันสิเบิ่งหน้ากันบ่ติด เราด่ากันน้อยน้อยพอหอมปากหอมคอ อย่าด่ากันหลาย อย่างน้อยไปเบิ่งช่องไหนอ้าวช่องนี้ก็ด่ากันอ้าวจ่มอิหยังให้กันอีกน้อบาดนี้เป็นหยังกันน้อว่าเบิ่งข่าวข่าวเบิ่งเบิ่งข่าวไปข่าวมา เอ้าเบิ่งหลายหลายก็แฮ่งปวดหลายคุยกันม่วนๆคือน้องมุดานะ น้องหนูดาเพิ่นเพิ่นคุยข่าวเพิ่นจั่งแม่นเพิ่นมีความสุขให้โอ้ยจั่งแม่นอันนี้ไปเบิ่งข่าวเพิ่นยามใดได้ได้ยิ้มนำเพิ่นหัวนำเพิ่นเพิ่นหัวก็หัวนำเพิ่น ถ้าจอบเบิ่งแต่เพิ่น เบิ่งข่าวแต่นอกทนายเพิ่นก็โอ้ยเราก็เบิ่งไปเนาะ เบิ่งไปหลายหลายหลาย นำข่าวเบิ่งเบิ่งข่าวเพิ่นน่ะหลายแต่ที่พัดข่าว ข่าวลุงผอกลุงพลข่าวอันนั้นอันนี้แหน่ข่าวการหมอการเมืองแหน่เบิ่งไปจนว่าบ่มีหม้องสิเบิ่งแล้ววะอยู่ว่างๆเนาะมื้อใดแต่ละมื้อใดเนี่ย จนว่านี่ เบิ่งข่าว ก็ได้ลืมมื้อลืมวันไปแหน่ คันบ่ได้เบิ่งข่าวบ่เบิ่งอันนั้นนี่แหน่ก็อ้าว คิดหลายบาดนี้คิดไปแล้วเลียนแถวเข้ามาแล้วบาดความคิด คิดนำลูกคิดนำเต้าคิดฮอดลูกฮอดหลานโอ๊ยเป็นจั่งใดน้อมื้อใดน้อสิเซาน้อโควิดนี่เพิ่นว่า จักสิไปคิดไปจั่งใดแหน่ล่ะคนเราเนาะเฒ่ามาแล้วคือว่าล่ะคิดนำลูกนำเต้าไกลบ้านไกลเรือนเรา เบิ่งข่าวเราก็เบิ่งไปเบิ่งพอลืมมื้อลืมวันไป เบิ่งไปบางเที่ยก็ซีเรียสนำเขาเจ้าบาดนี้ เบิ่งไปเบิ่งมาก็เครียดนำเขาเจ้าโอ๊ยดอกจักแม่นเพิ่นอย่าว่ากันเถาะดอกว่า เว้านำกันม่วนม่วนเด้ออย่าว่าให้กันเด้อ คันเพิ่นด่าเราบ่ด่าตอบมันก็บ่นี่คือเก่าล่ะคอยเว้าคอยจากัน เว้าให้มันม่วนนัวหัวม่วนนำกันเนาะ คำเล็กคำน้อยก็อย่ามาใส่ใจเราก็เป็นคนไทยนำกันเราก็อย่าไปเอาถือกันหลาย ต่างคนก็อย่างอย่าถือกันคิดไปคิดทางดีดี เข้าวัดทำบุญทำทานไป เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเล็กเล็กเด็กน้อยไป เฮ็ดบุญแล้วตักบาตรซักหยาดน้ำแล้วก็ทำบุญทำทานกับเด็กเล็กเด็กน้อยนำผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นว่ามันสิได้บุญหลายเดะเพิ่นว่า คันเราทำบุญเราใส่บาตรเพิ่นว่าคันเราใส่บาตร เราทำบุญตักบาตรแล้วเราก็ทำบุญทำทานเพิ่นว่าเพิ่นว่ามันได้บุญหลายว่าซั้นว่า เราก็เฮ็ดไป เฮ็ดเพื่อครอบครัวเราเฮ็ดเพื่อ ชาติเกิดไปชาติหน้า เราอาจสิดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองไปเนาะ คิดไปหลายก็ เบิ่งข่าวหลายหลายแล้วก็คิดหลายนอนบ่หลับ โอ๊ยบ้านเราเป็นจั่งใดน้อนำลูกนำเต้าเรา บัดเบิ่งไปแล้ว ยายมันอันนี้เดะ มันบ่จักอึดแต่สิแนวสิเบิ่งเนาะคนว่างเวียกเนาะเวียกบ่ได้มีเวียกเฮ็ดเนาะข่าวช่องใดแหน่ แดกเด้อบ่เมเดแหน่บ่โอ๊ยสิปัดตะ อ่า หยังแหน่น้อง น้องจักกี้แหน่บ่จักอึดแต่บ่รู้จักช่องลุงผอกลุงพล ช่องอันนี้ อ่าน้องเป้บ่ น้องเป้บ่โอ้สารพัดจำบ่ได้จักแม่นมันหลายคักเบิ่งจนว่าปวดหัวป้า ป้าจำลองบ่แหน่โอ๊ยเบิ่งเพิ่นโอ๊ยเบิ่งจนว่าหมดซุช่องซุอันหลายคัก พ่อใหญ่อั่นพ่อใหญ่นิ่มบ่ อ่า ช่องหยังอีกล่ะอ่าช่อง ผู้ช่วยแถนบ่โอ๊ยสารพัด ของพี่ดอกพี่ดอนเอาเบิ่งไปจนว่าข้อยจนบ่มีหม้องสิเบิ่งเบิ่งคักเบิ่งแหน่เบิ่งข่าวสู่ข่าวโลด หยัง ของแพรวพราวของโอ้หยังแพรวหยังของน้องของน้องแพรวบ่ของหนูนาบ่เบิ่งจนว่าบ่มีหม้องสิเบิ่ง ของ พ่อใหญ่ของพ่อใหญ่อ๋อบ่อ๋ออิหยังบ่บ่ได้หลายสู่คนเอาโลดเบิ่งจนว่าเบิ่งจนว่าจำบ่ได้มันหลาย <laughs> เบิ่งคักเบิ่งแน่แล้วเบิ่งจนว่าจำบ่ได้เบิ่งข่าวเพิ่นเบิ่งข่าวเพิ่นเบิ่งไปเบิ่งมาผู้เพิ่นเว้าม่วนเพิ่นก็เว้าม่วนม่วนผู้เพิ่นเบิ่งผู้เว้าบ่ม่วนเพิ่นก็เว้าบ่อันนี้ดอกแต่เราก็บ่ได้ว่าดอกว่าเพิ่นสิเว้านี่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นแต่ละคนแต่ละคน เอฟ ซี แต่ละคนเพิ่นก็คือว่าล่ะฮักไผก็ฮัก ฮักได้เด้อค่ะฮักได้เด้ออย่าแต่หั้นอย่าด่ากันเด้ออย่าอั่นคอมเมนต์ด่ากันเด้อจ้าเหลือตนเหลือตนผู้อั่น อ่าผู้เพิ่น เอาข่าวมาให้ฟังให้เบิ่งอย่าด่ากัน ฮักกันแพงกันเด้อจ้าเด้อ <laughs> สวัสดีจ้า คิดฮอด คิดฮอดหมดซุคนอยากไปอยากไปบ้านกกอกว่าอยากไปบ้านกกอกอยากไปเบิ่งพวกเพิ่นเป็นอ่าหยังก็ YouTube ยูทูบเบอร์บ่ จะแม่นเพิ่นเป็นตาม่วนฮ้ายเห็นเพิ่นน่ะเป็นตาม่วนตาม่วนมื้อนี้เพิ่นร้องเพลงแตกแซวๆโอ้ยสมาเป็นตาม่วนแท้น้อคืออยากไปเด้กลับบ้านไปอยากไปเบิ่งเด้อยากไปเที่ยวเด้ว่าซั่นว่ากกอกคือสิเป็นตาม่วนคักแท้ว่า อยากไปแล้วคันนี้แม่นได้กลับบ้านสิอยากไปแวะเบิ่งอยู่เด้อไปเบิ่งหมดซุผู้ซุคนล่ะอย่าเพิ่งพากันหนีเด้ออยู่หั่นล่ะเป็นหมู่พ่อใหญ่พลอยู่หั่นล่ะ <laughs> เป็นหมู่พ่อใหญ่พลแตกแซวๆอยู่หั่นล่ะก็จะแม่นม่วนฮ้าย เอาเท่านี้ล่ะเด้อค่ะเว้าหมอลำซำแซไปนั่นล่ะโสเหล่ผู้เดียว ว่างคนว่างเอาเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ